ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเพต้า ในตำแหน่ง mid lane นะ ก็หลังจากรอบที่แล้วที่ผมเล่นไปแล้วก็แพ้ มาดูดีกว่ารอบนี้ผมจะชนะได้หรือเปล่า โอเค เพต้าเป็น mage ที่แบบเล่นค่อนข้าง ยากนะ เพราะเราต้อง รู้จักตัวละคร ดีพอสมควรนะ ตัวละครมันค่อนข้าง ถึง skill passive มันจะบอกว่าทำให้เดินไวแต่มันก็ยังต้วมเตี้ยมอยู่ดีนะ มันจะเก่งก็ตอนที่มันแบบ ได้ skill ulti นะ มันจะเริ่มแบบเริ่มเอาตัวรอดได้ดี ต้นเกมนี่ไม่มีอะไรเลย ช้าก็ช้าไม่มีอะไรดีสักอย่าง โดนต่อไปก่อน แต่ว่าไม่เป็นไร โอเค อุ้ย โอเคครับผม อู้เกือบโดนยิง โอเค ช่วยไม่ได้นะ ไม่มี skill ขอเลื่อนนะเพื่อน โอเค Holy โอเค โอ้เขาหิวจัดเลย โอเค มาดูนะเขาดีกว่ารอดหรือเปล่า อุ้ย บาระเบิดผมบอกแค่นั้น โอเค น่าจะดึงโดนนะเมื่อกี้นี้ ไม่ได้ดูเหมือนกันโดนไม่โดน <laughs> อุ้ย โอ้โห เขากลับเงาก่อน เขาขึ้นมาเป็นดาบตีไว้นะ โอเค ผมได้อันตีแล้ว ตัวนี้จะเริ่มแบบมีอะไรมากกว่าเดิมแล้วนะ อู้ ผมจะโดนปิดหรือเปล่า โอเค ไม่โดน เหยียบแท็บ แท็บเยอะมาก ขึ้น ขึ้นกลางน่าจะยากนะ น่าจะจะโดนดัก โอเค ค่อยๆย่องไป โอเค รันดอร์อยู่บนดีเลย เพต้ามานาค่อนข้างน้อยนะ ตัวนี้จะค่อนข้างเก่งในช่วง late game นะ ต้นเกมก็ไม่ค่อยมีอะไรทำ โว้โว้ ปึ้ม ไม่โดน โอ้ มีการได้ป้อมเอลสูกันเกิดขึ้น วันเดอร์กำลังมาปิด ยังไงครับผมเอลสูแตก วันเดอร์มาปิดนะจุดนี้ ผลักออก วัด โอเค ผมจะโดนแทน ผมจะโดนแทน โอเค ปึ้ม ตุ้ม ในเกมเพต้าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างป่วนและแรงมากเลยนะ แต่ต้นเกมต้องเล่น safe safe แล้วก็ เนียนๆฟาร์มไปก่อนนะ เกมนี้ก็ถือว่ามาดีนะครับ สามศูนย์ละ โอ้ โห เขาขึ้นไปก่อนวะ อู้เห็นอะไรแบบๆโอเค อันนี้คือผมรอป่ามานะ ป่าจะได้เกิดเกิด อู้ ตกใจ บางทีมันชอบบักบักขึ้นในแมปผมก็งง มันเป็นบักหรือมันผมผมตาฝาด โดน เอ้า ผลักออกเฉย โอ้ เรียบร้อย ว่าขัดโดนไป ไม่เป็นไร ได้อยู่ ฮึบ ตาย โอเค ปล่อย ไม่โดน ไปที ไปไหน ไม่ไป โอ้ เขาไม่เอาเลือดด้วย ดีนะ เลือดเอามารีมานาได้ดีมากเลย โอเค ค่อนข้างทรงดีอยู่นะ คอมเราเลทเกมกว่า เอ๊ะ ไม่ โดน โดนไปก่อน อุ้ย เขากำเงาทันเกือบ โอเค นะเขาไม่น่าเอากลางเนี่ย เฮ้ยเพื่อนลืม ผมเอากลางก่อนดีกว่า ดันคลิปกลางไว้มันดีกว่า ปึ้ม โอเค ยังทรงๆมาก่อน โอ้ โดนล้านแน่ อ๋อ ป่าเราอยู่บนนะ อุ้ย อด โอ้โห วิ่ง <laughs> เจอขับรถดิฟไปครับผม ถึงกับงงผมบอกเลย โอเค ผมช่วยเขาอยู่นะ เดี๋ยวเขาอยู่คนเดียวเราจะไม่รอด โอ้ย เกิน โอเค ได้อยู่ แลกกันก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับผม โอเค ได้อยู่นะ มันยังไม่ค่อยเดือดนะตัวนี้ ต้องรอแบบมีของอ่ะ มันจะปิ้ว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  ฝั่งนู้นมันมีวันเดอร์นะ ค่อนข้าง น่ารำคาญนะ อ๋อไม่ตายนะ ไล่ไม่ทันด้วย เรียหน้าแดดแบบจิ้ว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 น่ารำคาญจัด ผมไปไม่ทันด้วย เดี๋ยวดึงแบบให้ละกัน เฮ้ยดึง เฮ้ยระบับก็ยืนนิ่งอย่างนั้นนะนะ ขอเธอไม่ได้ครับผม แล้วทำไมผมดึงบัฟแล้วบัฟไม่ออกมาวะ มัน มัน มันนั่งพิจารณาตัวเองเหรอ เฮ้ย นี่เขาก็กลัว เขากลัวพลังคลื่นต่อของผมอะ วู้ โอเคดีเขาไม่ได้เล็งผม มันจะผลักออกทำไมเงินเฮ้ย มี ไม่โดน อุ๊ โอเค ฮะ <laughs> ฮะ ถ่ายคลิป มีแท็บนะ โอเค ขึ้นมากดดันเอลสูนิดนึง โอเค ได้ดู เฮ้ย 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 มังกรน้อยเป็นอะไร นี่ครับผมฆ่าเผ่าพันธุ์ตัวเอง โห ถึงกับอันติ อะไรมันจะขนาดนั้น ดอแยกดันเถื่อนเกิน โดนด้วยบับแดง อ๋อ ตายยังไว ผมตายไหมเนี่ย เอ็นน้องข้างปวดเลยนะ คือแบบฟาร์มจนนาคอสไม่ได้ฟาร์มนะ ถือว่าโหดอยู่เอ็นดอคนนี้ ผลักออกให้ โอเค ไม่เข้าเลยนะ <laughs> ตัวผมแบบต้องใช้ไอเทมประมาณหนึ่งล้านชิ้นนะครับผมถึงจะแรง เฮ้ยผลักออกอีกแล้วไม่ได้เงิน โอเค เขาพลาดนะ จะว่าพลาดก็ไม่ได้ โอ้โห ตัวนี้ใช้ skill play เยอะกว่าเราเยอะ นี่เราเข้ามาก็พ่นขี้ปากไปหนึ่งที นี่ครับผมท่อลำเลียงล่องหนไปหนึ่งที อยากโดนเหรอ โอเค โอ้ my god ติ๊กหาย เพื่อนถอยเร็ว มันจะเอาเธอเร็ว โอ้ my god โอเคนะ มาช่วยกัน โอ้ โอ้โห โดน skill สกิดทีครึ่งหลอด อืม นาคอสเล่นไม่ได้ต้นเกมแบบนี้ ใครเชิญผมมา ต้องรอได้หลังจากมงกุฎนะ น่าจะเริ่มแรงขึ้น เดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนค่อยไปช่วยรักกัน โอเค รีบไปเลย กดวิ่งไว เอาเงินคนเดียว เทคนิค อุ้ย อุ้ย ลิเลน่าคนนี้โล่แรกจริงป่ะเนี่ย เทคนิคเขาล้ำจัดเลย ผมเพิ่งเคยเห็นนั่นน่ะ ถ้า skill นั้นฟิกอะ ชาร์จบอลฟิกว่ะ เพิ่มระยะชน โคตรเท่ เขามีแท็บไหมเนี่ย โอ้ย ยันดอเขาตายเขาจะเอาได้ไงเพื่อนเลิฟ แถม carry เขาเป็นเอลซูด้วยนะ โดนไปซีเอลซูมองหน่อยมังกรอะ โอ้ยปลดแท็บให้หน่อยเพื่อน ปลดแท็บหน่อยเพื่อน <laughs> ผมจะโดนยิงไหมเนี่ย โอเคไม่โดน ฮึบ ดิฟนี่ดิฟ แบ ตุ้ม นี่โดนโดน ตุ้ม อุ้ย โอเควะครับ สวยอยู่ โอ้ยไล่โหดเกินไล่โหดเกิน โอ้แล้วทำไม โอ้โหผมโดนตีเฉย โอ้ย แรงทั้งทีมเลยฝั่งนู้นแต่ละตัว ข้อดีของเพต้าในช่วง late game ก็คือแบบมันเล่นรักษาระยะได้ดีแล้วก็แรงมากเลยนะ แต่เล่นยากจริงเพราะมันต้องเล็งนะ skill ที่มีประโยชน์ใน fight จะมีเนี่ย skill สองแบบผลัก กดผลักแล้วก็กด ulti ผลักได้อีกรอบค่อนข้างดีเลยนะ กำลังไปช่วย โอ้ไม่ทัน ตุ้ม โอ้โห ไม่โดน โอเค แจก damage ไปนิดนึงนะ เหมือนแรงแต่ก็ไม่ค่อยแรง โอ้ โอ้โห เขามีเนี่ย นี่ไง ไม่มีล้างแต่มีผีเสื้อ มันไม่เรียกผีเสื้อ เรียก Purify มันตีเลส ขอได้ไหมไม่ได้ และและลิเลน่าลาเลสเพื่อน โอ้ย โดนปิดแล้วนะเพื่อน วิ่งไวเลยแล้วกัน ผมจะโดนปิด อืม นะครับ เห็นไหม อันติกดได้ค่อนข้างรัวนะ นี่ขนาด cooldown แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดน วิ่งอย่างนั้น ไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น ไม่ออกของผิดเลย หลอนจัด ตีฟรีไป ปล่อยพลังขึ้นต่อไป ไม่โดน นี่ครับผมผลักเข้าป้อมไป จริงๆตัวนี้ออกบูมสติ๊กก็ดีนะครับ แต่ว่าผมชอบเอาไอ้ดาบตีไว้มากกว่า นี่ไงโดนไปก่อนครึ่งหลอด นี่ไงตาย นี่ไงตาย นี่แหละครับผมความโหดของตัวนี้ ทำ damage อยู่ไกลๆ แรงแบบงงๆ โอ้ยขอโทษเพื่อน ไม่เป็นไรครับผมอยากได้อยู่แล้ว <laughs> อ๋อแต่เพื่อนเราไม่มีเลือดไม่มีดูดเลือดอะ เอาได้อะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มีแท็บด้วย มันจะดักพุ่มหรือเปล่า ยิงเช็คไป ไม่เจอนะ หลบอะไรผมว่าหลบแล้วห่างมังกรไปโดน เกินไปเกม เอาผักออกอีกแล้ว เฮ้ย ตัวที่หนึ่งล้านแล้วมั้ง ผักจังดิ อุ้ย ชาร์จนานไม่ได้ กลัวเขาชาร์จผมเทน เขาก็ไม่ชาร์จเหมือนกัน โอเค ไม่มีนะ ปุ้ม ไม่โดน ยังไงครับผม ยังไง โอเค มาดันกลางกัน โอ้ย ยิงโดนเหรอ ที่สุดท้ายออกเป็น เอ่อ ช้อยค่อนข้างเยอะเนี่ย เอาเป็นสโลว์ก็ได้ครับผม เอามาไล่ สลบ สลบคืออะไรครับ ไม่เข้าใจ <laughs> เป็นรันดอร์เหรอ เฮ้ย ผมลืมเคลียร์คลิปกลาง อ๋อ คงไม่เป็นไร ผลักกลับมาได้ไหม โอเคครับผม ไม่ได้ ก็ตีป้อมสักทีเธอสักคน ไปอยู่ นี่ไง ยืนแอค ยืนแอคก็โดน โอเค ได้อยู่ แป้ม ดันไปก่อนเลย ดันไปก่อนเลย วันเดอร์ตัวเดียวผมไม่ลง โอ้โห วันเดอร์ ก็เกินไป อึดเกินไปบางที โอเค เขาไม่ได้ตีผม เขาตีไฮยาเตะ ก็ถือว่าเป็นการล้างมือที่ดีนะครับผม เพต้าผมก็ชนะแล้ว นี่ก็เป็นเกมที่สองนะครับผม <laughs> แต่ว่าผมก็เคยเล่นแล้วนะ แบบเช่าอ่ะ ก็พอจะรู้วิธีการเล่น ตัวนี้ไม่ได้เล่นยากอะไรนะ แค่ยากตรงให้ skill หนึ่งให้โดนเยอะๆนั่นแหละครับผมยาก ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพต้า เฮ้ ไหนดูหน่อยซิ damage เจ็ดหมื่นก็ไม่ได้แย่นะครับผม อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่